ช่วงนี้ผมมีปัญหาเวลาที่จะเดินทางไปต่างจังหวัดโดยเครื่องบินนะครับ ก็ผมจะมีกระเป๋าเดินทางที่ใบค่อนข้างใหญ่นะครับ แล้วก็เวลาใส่ของขึ้นไปเนี่ย บางบางทีมันมักจะมีปัญหาน้ำหนักเกินนะครับ ต้องโหลดใต้เครื่องบ้างอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เลยคิดว่า ถ้าเราหากระเป๋าใบเล็กๆเนี่ยแล้วเราใส่เข้าไปเนี่ยมันน้ำหนักน่าจะกะได้ง่ายกว่านะครับ ก็ผมไปดูใน Shopee นะครับ มันมีกระเป๋าเดินทางหลายแบบเลยนะครับ ผมกะว่าจะซื้อตัวนี้นะครับ สิบหก นิ้วเนี่ยใบเล็กดีนะครับ ราคา ห้าร้อย กว่าบาทเองนะครับ ก็เดี๋ยวของมาถึงบ้านจะลองมา ดูนะครับว่ามันดีแค่ไหนนะครับผม โอเค ของมาถึงบ้านแล้วนะครับนี่ฮะใส่มาเป็นกล่องลักษณะนี้นะครับ ไม่รู้ว่าข้างในจะเป็นอย่างไรนะครับผม ขนาดที่ผมสั่งก็จะเป็นกระเป๋าขนาด สิบหก นิ้วนะครับ เป็นสีดำนะครับผมรอบๆกล่องก็ไม่มีอะไรเสียหายผุบสลายนะครับ แต่ว่า บนด้านบนก็อาจจะดูจะ ดูจะบุบๆนิดหน่อยนะครับ ต้องแกะดูนะครับว่าข้างในจะมีจุดใดที่แตกหักหรือเปล่านะครับ ขนาด สิบหก นิ้วเนี่ยผมเดาว่าน่าจะเป็นความสูงด้านนอกของกระเป๋านะครับ คิดว่านะครับ โอเคก็มีห่อกันกระแทกมานิดหน่อยนะครับ ด้านบนนะครับ แล้วก็ข้างในก็ใส่เป็นถุงพลาสติกมาลักษณะนี้นะครับ ก็เดี๋ยวแกะพลาสติกออกแล้วก็ดูรอบๆก่อนนะครับ ว่ามีจุดใดที่มันแตกเสียหายหรือเปล่านะครับผม แต่ดูเท่าที่ดูก็น่าจะกระเป๋าน่าจะโอเคนะครับ ไม่มีอะไรเสียหายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆกระเป๋านะครับ นี่ฮะยี่ห้อจะเป็น Traveler นะครับ รับประกัน สอง ปีนะครับ ซึ่งมีบัตรรับประกันมาให้นะครับ แต่ว่า ก็ไม่รู้ว่าร้านมันอยู่ที่ไหนนะครับ รับประกันอย่างไรนะครับ เดี๋ยวต้องไปศึกษาดูนะครับ เอาเต็มที่ก็คือถ้าส่งมาใช้งานได้ปกติเนี่ยก็น่าจะ ไม่ต้องเคลมอะไรนะครับ แต่ถ้าส่งมาแล้วเสียหายก็ต้องเคลมที่ร้านนะครับ ใน Shopee นะครับ นี่ฮะตรงนี้ก็จะมีตรา Traveler นะครับ ของตัวกระเป๋านะครับผม ก็ ราคา ห้าร้อย กว่าบาท ผมสั่งเป็นสีดำมานะครับ ก็ดูรอบๆก็ดูสวยงามดีนะครับ เป็นกระเป๋าเดินทางมาตรฐานนะครับ ก็จะมีตรงจุดนี้นะครับ ก็เอาไว้ล็อกหัวซิปนะครับ นี่ อ่า ก็เหมือนทั่วๆไปนะครับ แล้วก็จะมี ตัวล็อกตัวตั้งรหัสผ่านนะครับ ในการปลดล็อกนะครับ ซึ่งก็ดูแล้วก็เหมือนเหมือนทั่วๆไปนะครับ วัสดุก็พอดูได้นะครับ ดูดีเลยทีเดียวนะครับ ตัวล้อเนี่ยเป็นล้อแบบพลาสติกนะครับ แต่ว่าตัวหัวซิปเนี่ยก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่ฮะเป็นหัวเหล็กนะครับ แล้วก็ตัวซิปก็ดูลื่นดีนะครับ ล้อเนี่ยฮะเป็นล้อพลาสติกนะครับผม แต่ว่า ด้านนอกของล้อเนี่ยด้านบนตรงนี้จะเป็นยางนะครับ เป็นยางหนึบๆนะครับผม ก็ถือว่าวัสดุพอใช้ได้นะครับผม แต่ยางเนี่ยคุณภาพจะเป็นยังไงก็ไม่ทราบนะครับ ใช้ไปนานๆอาจจะแข็งหรือว่าอาจจะผุก็เป็นไปได้นะครับ ด้านบน การเลื่อนของล้อก็ดูลื่นดีนะครับ นี่ฮะ หูหิ้วก็ กระชับมือดีนะครับผม ตรงนี้ก็เอาไว้เป็นแขนในการ ที่มันนะฮะตัวนี้ก็ ด้านล่างตรงนี้จะเป็นยางนะครับก็นุ่มมือดีนะครับ ก็เอาไว้เวลาหิ้วนะครับผม นี่ฮะตรงแขนลากกระเป๋าเนี่ยก็ ก็ดูไม่สะดุดนะครับก็ใช้งานได้ปกติโดยทั่วไปก็ดูมาตรฐานดีนะครับ การยืดการเก็บก็ง่ายๆนะครับไม่ได้ยากอะไรนะครับ ก็โดยรวมก็ถือว่าคุณภาพพอใช้ได้นะครับในราคาห้าร้อยกว่าบาทนะครับเดี๋ยวมาดูด้านในนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ ก็เดี๋ยวเปิดซิปดูก่อนซิปก็ดูลื่นดีนะครับผม เหมาะสำหรับเดินทางไปต่างจังหวัดในแค่วันสองวันนะครับก็ไม่ต้องใส่ของอะไรมากมายนะครับมีเสื้อผ้าที่จำเป็นนะครับตรงนี้ตัวล็อก นะฮะล็อกเสื้อผ้านะครับ ก็ดูมาตรฐานดีนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นซิปนะครับที่นะฮะด้านในกระเป๋าก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เราก็ปิดซิปไว้ดีกว่านะครับ อาจจะไม่ได้ใส่อะไรพิเศษนะครับด้านใน ตรงที่ใส่พวกชุดชั้นในก็ นี่ฮะก็ดูเป็นแบบทั่วๆไปนะครับมาตรฐานโดยรวมนะครับ ด้านนอกก็จะมีซิปไว้ปิดด้วยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นซิปไว้ ปิดนะครับ ตัวโครงด้านนอกนะครับผม ก็ตามมาตรฐานทั่วไปนะครับก็ถือว่าวัสดุผ้าเนื้อผ้าก็อยู่ในเกณฑ์ดีนะครับ ระยะนะครับความกว้างเนี่ยมันจะอยู่ที่แต่ละหลุมนะครับความกว้างอยู่ประมาณสิบสามนิ้วนะครับนี่ฮะความยาวตรงนี้ที่มันมันจะอยู่ที่สิบห้านิ้วนะครับด้านในนะครับ ก็ความยาวด้านนอกรวมเป็นสิบหกนะครับด้านในแค่สิบห้านะครับประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นี่ฮะเท่ากันสองข้างนะครับสิบสามนิ้ว ความลึกก็อยู่ราวๆสักสิบเซนนะครับหรือว่าสี่นิ้วนะครับผมก็ประมาณนี้แต่ละข้างนะครับผมของกระเป๋า ก็ ถ้าใส่ของรวมก็ประมาณสัก แปดนิ้วนะครับแปดนิ้วหรือยี่สิบเซนนะครับ ก็เพียงพอนะครับในการเดินทางคนเดียวนะครับประมาณสักคืนหนึ่งสองวันอะไรประมาณนี้นะครับพักไปได้ ก็เวลาใส่ของก็จะได้ ควบคุมตัวเองนะครับไม่ให้ใส่เกินมากนักมันก็จะได้ไม่ต้องน้ำหนักเกินในเวลาขึ้นเครื่องบินนะครับก็นี่ฮะประมาณนี้ โอเคตัวล็อกซิปก็ทั่วๆไปนะครับใครที่เคยใช้กระเป๋าแบบนี้ก็จะรู้นะครับวิธีตั้งรหัสผ่านหรือวิธีปลดล็อกอะไรก็จะมา ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ เอาไว้กันขโมยเบื้องต้นนะครับ ซึ่งกันได้มากน้อยก็แล้วแต่นะครับ ซึ่งก็กันได้นิดๆหน่อยๆนะครับ ดีกว่าไม่มีนะครับผม ก็โอเคครับ เป็นราคา ห้าร้อย กว่าบาทที่ผมว่าก็คุ้มค่านะครับ ก็สำหรับคนที่ไม่ต้องเดินทางบ่อยๆนะครับ นานๆเดินทางทีนะครับ เดือนครั้งหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับ คุณภาพวัสดุก็อยู่ในเกณฑ์พอใช้ได้นะครับ ไม่ได้ดีเดอะไรนะครับ ราคาเท่านี้จะเอาอะไรมากมายนะครับ ผมชอบเอ่อตัวรูปร่างหน้าตามันนะครับ ก็ดูสวยงามดีนะครับ กระทัดรัดแล้วก็พกพาเวลาขึ้นเครื่องบินง่ายง่ายได้นะครับ ก็คลิปนี้แวะมาเล่าสู่กันฟังนะครับสำหรับสิ่งของที่ผมซื้อมาใช้งานนะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ใครสนใจก็ใครที่ดู YouTube อยู่ก็ลองแตะหน้าจอดูนะครับ มันจะมีลิงก์ร้านที่ผมซื้อมานะครับ หรือใครดูจาก Facebook หรืออะไรก็ดูจากใต้คลิปก็ได้ครับ ในคำอธิบายจะมีลิงก์ของร้านอยู่นะครับ คลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ